พูดเยอรมันวันนี้ค่ะ ขอเสนอประโยคนี้นะ เปิดหน้าต่างหน่อยดิ พูดแบบนี้นะคะ Mach bitte das Fenster auf. Mach bitte das Fenster auf. เปิดหน้าต่างให้หน่อยสิ ย่อยง่ายเข้าใจได้ใช้ได้จริงนะคะ ถ้าเป็นหนึ่งคนที่กำลังหาที่เรียนเยอรมันไปเรียนด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ หนึ่งจุดหนึ่ง เอ หนึ่งจุดสอง นะคะ แค่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท สอนพื้นฐานให้คุณฟรีในคอร์สเลยค่ะ มาเริ่มต้นมาลุยไปด้วยกันนะคะ อยู่ที่ไหนก็เรียนได้นะคะกำลังจะหมดปีแล้วค่ะ อย่าปล่อยให้เป็นอีกหนึ่งปีที่คุณก็เรียนไม่ได้ อย่าปล่อยไปอีกหนึ่งปีที่คุณก็ไม่รู้เรื่อง อย่าปล่อยไปอีกหนึ่งปี หรือปีแล้วปีเล่าที่สุดท้ายคุณก็พูดไม่ได้สักทีนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท สามสิบสอง บาทต่อชั่วโมงให้ตัวเองไม่ได้จริงๆหรอคะ แล้วก็หาเวลาให้ตัวเองไม่ได้จริงๆหรอคะ สุดท้ายทั้งหมดนี้เพื่อตัวคุณนะคะ สนใจทักมานะคะ เช่นกันนะคะ ใครที่เรียน เอ สอง ไม่รู้เรื่องก็ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ทักมานะมาลงของโค้ชคู่กันได้นะคะ เอ สอง นะ หกสิบ ชั่วโมง สองร้อย วิดีโอนะคะตรวจการบ้านละเอียดตัวต่อตัว แล้วก็นักเรียนที่นี่ขยันมาก และโค้ชก็อธิบายจริงตรวจจริงทุกวันนะคะ หรือว่าคุณจะรับทั้งสองคอร์สก็แค่ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท แล้วได้โบนัสเป็นคอร์สสนทนาด้วยนะ ทักด่วน